สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตซองกุ้นแลปซองกุ้นห่อเชือกนะคะสำหรับจักรเย็บอุตสาหกรรมนะคะ ตัวนี้สามารถทำงานได้ 3 แบบเลยนะ ก็คือแบบแรก กุ้นห่อเชือกเฉยๆเหมือนที่เราไปซื้อ ผ้ากุ้นที่สำเร็จที่เป็นห่อเชือกแล้วอะค่ะมา ตัวนี้เราก็สามารถทำเองได้ง่ายๆ แล้วก็แบบที่2 กุ้นแถบแบบใส่เชือกแล้วก็แบบที่3ก็คือกุ้นแถบแบบไม่ใส่เชือกนะคะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆเลยวิธีทำก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าเป็นเรากุ้นขอบงานเนาะก็มีผ้า2ชิ้นประกบกันบนล่าง แล้วก็ผ้ากุ้นอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วถ้าใครจะสอดเชือกเข้าไปก็สอดเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันจะมีรูสำหรับสอดเชือกต่างหากอีก1รูนะคะ เราก็สามารถทำงานได้สบายๆ แล้วซองตัวนี้ค่ะ สามารถ เลื่อนซ้ายขวาปรับขนาดของงานที่เราจะต้องการให้ผ้ากุ้นนะคะ แลบออกมาแลบเยอะหรือแลบน้อยได้ด้วยนะคะ ง่ายมากๆสะดวกด้วยค่ะ
ค่ะ ซองเย็บแลบนะคะ เราจะมีอยู่2แบบเนาะ จะเป็นแบบทรงรูปทรงนี้กับรูปทรงนี้นะคะ เวลาลูกค้าสั่งไปเนี่ย ถึงจะได้เป็นตัวไหนอะค่ะ การใช้งานมันก็เหมือนกันเนาะ มันจะมาเป็นแต่ละล็อตอะค่ะ ว่าของเราจะมาเป็นแบบล็อตนี้เราสั่งมาแล้วมันจะมาเป็นล็อตไหนแบบไหนนะคะ ก็การทำงานก็คือ เราก็มาติดกับแป้นเหรียญตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ติดกับแป้นเหรียญ แล้วส่วนการทำงานเขาเหมือนกันนะคะ